เออเฮ้ยแมงมุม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 
จ่ายตังค์ด้วย
เอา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 
เออ เอาไม่ทันอ่ะ
แล้วเราจะล่ากอริลลายังไง
เราอาจจะต้องไปซัดกับมัน
ไหนอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะ ไว้ไว้ลองข้ามสะพานนี้ไปดิ ไม่เห็นเราเปล่า
กล้าอยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย
นี่นี่อยู่อยู่นี่บนเขาเนี่ยไว้
เหรอวะ
เขาโอเค
เอาซ้าย
นี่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 
ไว้เห็นไว้เห็นสะพานตรงปลายสะพานนี่ป่ะ
อ่า
เพราะว่า
ไหนวะ
ปลายสะพานนี้มีอะไร
เดี๋ยวมึงอยู่กับกูใช่ไหมกูถือตะเกียง
กู นี่กู
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเคโอเค
ไอ้ที่ดีไว้
อ๋อที่ที่ที่เชิญอยู่นี่ที่เชิญอยู่นี่
ต้องไปดี
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มี
นี่ที่เชิญอยู่ตรงนี้
บนเขาเหรอ
เออ
เนี่ยอยู่ปลายสะพานแล้วเนี่ย
โอเค
มีวะ เป็นไปได้ไง
ไม่มี มันย้ายที่เปล่า
กูไปดูบนบ้านมีอะไร
ไอ้ตั้งแต่อยู่บอกว่ามันอยู่กับกูอะ
อะไรอ่ะ
ไฟ ที เอ็น ทีเพื่อทำลายต้นไม้ต้นนี้
Blow up โอ้ไอ้เหี้ย
ที่
เฮ้ยนี่
นี่คือเรา
กระท่อมมัน
ไง
ยังไม่ได้ไขปริศนาอะไรเลยนะเว้ย
ที่กระที่กระท่อมมันมี ที เอ็น ที อยู่อันหนึ่งไม่ใช่เหรอ คนอ่ะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
ที เอ็น ที เอ่อได้ล่า
หมายหมายถึงกระท่อมไหน
เออมองให้
กอริลลาอะไรเลย
กระท่อมบนต้นไม้หรือว่าไอ้นี่ หรือว่ากระท่อมบ้านเรา
แล้วปลายสะพานนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณยืนตก
มีต้นไม้
อ๋อเนี่ยมีต้นไม้ไปต่อไม่ได้
ไอ้สัตว์ยืนตกปลาได้ตรงนี้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ยืนตกปลาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ให้ตังค์เพิ่มว่ะ
แล้วถ้าเกิดกระโดดไปตายไหมเนี่ย
เอออยากลองกัน
โดดโดดลงมา
ยาฮู
อัน
ไม่มีไม่มี fall damage ไม่มี fall damage ลอง
อ่าโอเค
ไอ้ตกปลาจากตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้
โอ้ไม่มี fall damage ก็ลงไปดีวะ
ที เอ็น ที หายไปไหนวะ
ไม่มีเบ็ดไม่มีเบ็ดเลยไม่มีเหยื่อเลย
ไอ้เหี้ยได้ปลาถุงปลา
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่แล้วแต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย ที เอ็น ทีใคร
อ๋อที เอ็น ที
เปลี่ยนที่
โอ้
โอเคเฮียเปิดได้แล้วเอาไปต่อ อันนี้คือเราจะไม่ตกปลาเราจะลุยอย่างเดียวเลย
โอ้
<laughs> ทำไม กูจะไอซ์เคโนอยู่เวล
อ่าไปก็ไปด้วยสัตว์ตายก็ตายด้วยกันโลล่าโดนด้วยกันเอา
เก้า
โมโนซากาชิชิยุคุโนซา
<laughs> ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยคุณกันโดคุณกันโด
ไปไหนแล้ว
มือคอนโดอยู่ไหน
ไหน
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงคือเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
เลี้ยงได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันคือคอนโด
ไหนวะ
เออดูนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยคอนโด
อยู่ไหน
ไปดูกันตรงไหนเนี่ย
เออแล้วถ้าลุง
โอ้โห
จับ
มีเรือด้วยเหรอ
เออมีคนกระโดดลง ไอ้ด่านนี้มันค่อนข้างกว้างเลยนะ
มันเป็นของกูเลย ฮะ
แต่ด่านนี้กว้างสุดเออ
ไม่ว่าแต่เดี๋ยวฟังก่อน
ไอ้กลับกลับไปเกาะแรกก่อนกลับไปไอ้นี่ก่อน
เอ้ยจ้าจ้าจ้ามาแล้วกูก่อน
เอามึงอยู่ไหน
อยู่อยู่ในกระท่อมหลังมึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอาอันนี้กูนี่หว่าไอ้เหี้ยคือกูมองเห็นตัวเอง
อันนี้กูนี่หว่า
สุดเลย
กูนึกว่าไอ้เกอร์ขึ้นเรือมาแล้วนี่มันกูเองนี่หว่า
ให้แมงมุมแมงมุม
อ่าให้ขึ้นกันไปว่าเออ thank you
อ้าวมันไม่ได้ขับแบบ
ได้ปะ
First person เหรอ
โอเคไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไปไปหา
อ่าเดี๋ยวรอ
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
ข้างล่าง
จะเรา
เหลือมึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ข้างในกัน
มาถึงยังไปมาถึงยัง
ถึงแล้วเอ้ยดำน้ำอยู่ผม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 
ได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
กำลังคิดว่า
ได้อยู่ได้อยู่ไป
บันไดขึ้นอยู่ข้างๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลื้อของแถวนี้ก่อนก็ได้
โอ้โหนี่ป่าเหี้ยอะไรมาตัวเล็กตัวน้อย
โอ้โอ้โอ้จมน้ำจมน้ำ
มึงยังดีนะมึงได้ปลากูไม่ได้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ให้มันมีทางขึ้นปกติอะเอาจริง
ทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้
ไอ้จ้า
มันขึ้นไม่
ไว้กด
จ้ามึงมึงต้องจอดมึงมึงต้องจอด
ได้
ไว้
แบบเมื่อกี้เว้ยมึงต้องจอดแบบเมื่อกี้
ไว้กดไว้ไว้กด F ขึ้นเรือไปก็ได้เดี๋ยวกูสำรวจแถวนี้ก่อน
ปัญหาคือกด
เดี๋ยว
F แล้วมันไม่ขึ้นเรือหน้ามืดหน้ามืด
ลุงจอดตรงไหน
นี่นี่มามาโดดทางนี้ได้ปะ
เออได้ละได้ละ
ไอ้เหี้ยสิบโมงกว่าไล่เออ
ไอ้บ้านต้นไม้นี่คือให้เราขึ้นไปซื้อของ
มึงถ้าสัตว์ประหลาดบุกมาแล้วอยู่บนเรือเราจะรอดไหม
แล้วลุงจอดไอ้
กูเคยโดนลากลงจากเรือแต่เป็นเรือเดียวอ่ะไม่รู้ว่าเรือพาย
มันน่าจะวิ่งบนน้ำแน่
นี่มันเรือใหญ่เลยเว้ย
รอด เออไม่รู้เรือใหญ่รอด
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ smaller quota ขาดอีกสี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยตกเดี๋ยวไปช่วยตกแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยตก
อ่า เอ้ยแมงมุม
ยังไม่มีเหยื่อเลยเพื่อนแล้วก็เลยกูได้ปลาตัวเล็กตัวน้อยมาเต็มเต็มหมดเลย
ไอ้ซอแม่งฟาไปคนเดียวไอ้เหี้ยพวกกูแม่งไร้สาระอยู่ไป
กูยังไม่ฟาร์มเลยกูเพิ่งตกปลาได้ตัวแรกเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูพวกกูได้สักตัวยัง
ได้สามตัวแล้วแต่ตัวแต่ตัวละบาทสามตัวโอเคป่ะ
เฮ้ยเหี้ยตัวบาด
มีที่นี่มีการพนันไหม
เออ
มี
ต้องมีแหละ
ไว้เห็นตรงต้นไผ่ข้างหน้าป่ะไอ้ก่อครับ
พอที่แรกก็มี
ตรงไหนวะ
ที่มันมีทางลงซ้ายขวาอะแล้วไปทางขวาแล้วตรงดงต้นไผ่อ่ะตรงนั้นแหละคือ
อ่าหัก
บ่อน
ไอ้เหี้ยบอท
กัน
ไม่เรียกแล้วว่าแท่นบูชาหรืออะไรเฮ้ยมีตัว
แล้วมันเป็นบ่อน
กันเราต้องไปการพนันนะ
ละสี่
ไอ้เหี้ยเกี่ยวแกมวิ่งอ่ะ
เราต้องไปการพนันนั่นแหละ
<laughs>
อ่ะ smaller quota ซื้อแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ท่านเนี้ยท่านตัวกูมีแต่อ่าปลาเล็กน้อย
เฮ้ยมีปลาสิบบาทนะได้
หกบาทโอ้ยหกบาทโควต้าหนึ่งสองสามเลยเหรอวะ
เอ้ยเอา
ปัญหาตอนนี้คือหลงทางไม่รู้กลับบ้านไง
เฮียนี่กู smaller quota ให้แล้วนะ
<laughs>
ไวไวตกอยู่บนสะพานใช่ไหม
ไม่ใช่สะพานนะอยู่บนเรือจ้า
เอ้ยแล้วไอ้จ้าแล้วเรือนี่ยังไงใช้กูขับกลับไปเลยไหมหรือยังไง
ขับกลับอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจอดไว้แถวนั้นก็ได้แล้วแต่ก็เดินกลับอ่ะ
อ่างั้นขับกลับไปเรือเอาไว้ไป
กัปตันจัดการเลย
ไอซิเคโน
ไอเคโน
ยูเมโว
เออเสียงงู
อะไรไวๆไปเลย
นะ ไอ้งู
อ่าโอเคที่วัดระดับน้ำ
ไปได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ลองลองขับถอยหลัง
เสียงอะไรวะวะ
โอ้ย เอ้ย ทีที
เออ
ลุงไปแล้ว
นี่
เฮ้ย
ลุงไป
ต้นไผ่
เฮ้ย
แล้ว
จ้าป่ะ
เออเนี่ยต้นไผ่แล้วแล้วตรงไหนต้นเก็บไม่อยู่ตรงไหนนะจ๊ะ
รองูตายหาแล้ว
มึงอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ป่ะเนี่ย
แคมปิ้งอยู่ในป่าไผ่ป่ะ
<laughs> ไม่ได้
ตอนจ้าตอนนี้กูอยู่ป่าไผ่อะไอ้ที่แกมปิ้งมึงอยู่ไหน
ไม่ได้ อะ
คือกูจะบอกว่าป่าไผ่แม่งมีสองฝั่งของไอ้
อ้าว
สะพานที่เราเราขึ้นเลยวะ
มึงอยู่ฝั่งมึงอยู่ฝั่งเริ่มต้นหรืออยู่ฝั่งอีกทางอ่ะฝั่งที่เอาไปอ่ะ
อ่าไอ้มึงจำเรือได้ป่ะ
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วบ่อ
อ๋อ
บ่อแล้วเจอบ่อแล้ว
โอเค
อ่ะตามนั้นเลย
เอาก่อนเลย
แคมปิ้ง
เดี๋ยวนะกูโยนไอ้นี่มาตะข่ายจับปลาไว้ไหนวะ
เฮ้ยได้เหรอ มามาหลบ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 ตักมา
ไผ่มันลงน้ำ
ห้าบาท
กูกูกูหากูโยนไอ้กล่องไตดักปลาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไปพัก
เอ้ยมี bullfrog ด้วย มันตกปลาได้จริงมันไม่มีพิษเหรอ
แล้วตามหลักความจริงไวจะตายไปแล้วตอนจับมันอ่ะ
แต่ <laughs>
ตายตั้งแต่จับแล้ว
เออแต่ในเกมนี้ก็มันก็มีค่าเท่าตกตัว
อุ้ย
เฮ้ยสามบาท
โอ้
สามบาทตัวใหญ่จังเลย เออให้เกอร์ก่อนก็ได้
ยังไม่หมด
ทำไมด่านนี้ตกปลาเวลหนึ่งง่ายจังวะ
อ้าว อ้าว อ้าว
อ่ะไป
เอามามามา โซเสร็จแท่นบูชาบัค
เดี๋ยวไปหาจับ bullfrog ก่อน
ทำไมอะ
เออเหลือเหลือเป็นเพราะเพราะ
อ้าว
perk เพราะ perk เราอะเกออะไรตกปลาง่าย
ไปไหน
ปลาหายไปไหนอะ
ว่า perk
ไอ้ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ว่า perk sticky bait ทำให้ตกปลาง่ายจริงไหม
อ่า
อ้า วไอ้โดนแดก
เอ้ยเกอร์โดนเกอร์โดน
เอ้ย ซากงูใช่ไหม
เออโดนแดก
ไอ้เหี้ยแล้วปลากูไปไหนอ่ะตัวเล็กเกินเก็บไม่ได้เหรอไม่ได้ไปไป
เออมองไม่เห็นอะตัวไม่เจอ
ไป ไปปลาตัวเล็ก
มันเล็กเกินเก็บไม่ได้มา ได้เวลาลงบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มันอยู่ไหน
ไอ้นี่คือ
บอล บอลอยู่ไหน
อ่าปลาตัวเล็กเกิน
มึงเห็นมึงเห็นสะพานมาซอตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
ไปไป
อ๋อโอเคโอเค
ไปสองแล้วลงคนกลับกลับกลับเรือ
เออแล้วมันจะมีป่าไผ่ที่เป็นแบบแน่นๆเป็นกลมๆอยู่ใช่ป่ะตรงนั้น
ใช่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  ระวังตัวสุดท้าย
โอเคโอเค
ตุ้มหน่อยตุ้มหน่อย
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ย เอาว่ะสามสิบบาท
โอ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ย
วันนี้รอดแล้ว
บอดเลย
เอ้ยแต่มันมีซากงูอยู่เราเก็บไปได้ใช่ไหม
กูกูไม่เห็นจะเก็บได้เลยกูระเบิดมันทิ้งไปแล้วอะ
เอาไปไปไหนวะ
เนี่ยกลับมาที่เรือไง
ไประเบิดงู
นี่นี่นี่กระโดดกระโดดขึ้นตรงนี้ได้กระโดดขึ้นได้อยู่ตรงนี้
เออ
ระเบิดงูเหลือมเสร็จแม่งกลายเป็นอนาคอนดาได้ไงวะ
ก็ไม่รู้เฮียตัว
เลย
ออกกันนะออกกันนะออกกันนะ
เบลอเลย
ออกเลย กลับบ้าน
เฮ้ยแล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ
เอ้ย
ก็ก็มึงก็เดินตรงไอ้นี่มากลับมาก็ได้ไอ้ บ้านลาวอ่ะ
บ้านหลังแรกปะ หลังแรกอยู่ด้านหลังเลย
อ๋อ เอาละ
แมงป่องไม่มีค่าเท่าไหร่
เดี๋ยวจอด เดี๋ยวจอดตรงท่าเรือนี้แล้วกัน
แมงป่องมีค่าแล้วก็สามสิบ
เฮ้ย ไป drop bullfrog ทิ้งแล้ว ไม่นะ
เอา
กดผิดไปกดคลิกขวา จะดูความน่ากินมันซะหน่อย ไปซะแล้ว
มันก็เท่ากบตัวหนึ่งอะ <chuckles> กบมาประมาณเท่าไหร่
ไอ้ที่ขึ้นอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ใช่ไหม
โอ้โหหนักศูนย์
กบ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นอยู่ครับ
กูจอดโอเคยังวะ
เออเป็นเหยื่อไปก่อน
มันมันยังไม่ถึงท่าท่าน้ำอีกนิดหนึ่ง
หน่อยนึงโอเค
เออ
แย่แล้ว
เล็งขึ้นหน่อยหันหน้าไม่ได้
เอออีกอีกหน่อย
แย่แล้วกูจะ
อีกหน่อย อีกหน่อย
วันนี้จะถึงโควต้าไหมวะเนี่ย
เดินหน้า ซ้ายนิดนึง
โอ้โห
ซ้ายนิดนึง เอ้ย ต้องถอยหลังดิ เพราะเดินหน้าเนี่ย เอาพอแล้วจริงๆเลยโดด
แย่สี่โมงเย็นแล้ว
โดดขึ้นเลยละ
แต่ชิบหายแล้ว
ยากที่ไหนจอดเรือเลย อ๋อโอเคโอเคพอดูแล้ว
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ เกือบตาย แท่นบูชาอยู่ไหนเอ่ย
เพราะไอ้จ้ากูเจอใส่ดักปลามึงแล้ว
เอ๊ะไปอยู่ไหนวะ
อยู่กลางสะพานข้างบนเนี่ย
เฮ้ย ไม่รอดอ่ะมันขึ้นนิดเดียวเอง
อ๋อไปตกไหน
เออโควต้ามันต้องการสองร้อยยี่สิบกว่าไหว
ตอนนี้ขาดหนึ่งสอง
สงสงสัย
สาม สี่ห้าหกขีด
สงสัยว่าได้ลี
มันไม่ได้ขึ้น
อันนี้ระดับความยากระดับไหนเนี่ย
กลาง
เอเวอเรสต์
โอเค แต่มันอาจจะเป็นเพราะด่านนี้มันยากมั้ง
เออ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อยู่ไหนวะ แมงสาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตกปลา โอเคเหลืออีกประมาณสี่ขีด
โอเคถ้าเราช่วยกันตก
แต่ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วชิบหาย
เออ ยังยังยังห้า
มาดูจังวะ
ห้าโมง ห้าโมง
ห้าโมงนี่หว่า
ห้าโมงสิบเจ็ด
ผิดมองผิดเอ้ยแต่มันล่าตอนหกโมงชิบหายมันก็ไม่ช่วยอะไรนี่หว่า
เออทำไมทีนี้วะ
มันก็ไม่เห็นขึ้นเลยความน่ากิน
เราเกมเป็นศูนย์ไงตอนนี้
ต้องหย่อนเหยื่อไปก่อนไปต้องหย่อนเหยื่อไปก่อนถึงจะขึ้นมันถึงจะเปลี่ยนอะไร
อ๋อหย่อนเหยื่อก่อนนะ
เฮ้ย
สิบห้า
ไอ้เหี้ยกูโยนปลาลงน้ำ
เอ้า
ตามไปข้ามมา
ไอ้เหี้ย
ตามตามไปข้ามมา
เอออะไรตกใหม่
โอ้ ปลาได้ตัวน้อย สามบาท
โอ้ยมาในตัวน้อย
มา
ไม่รู้จะ
แย่เลย
เหยื่อด่านนี้มองเหี้ยไม่เห็นเลยวะ
รอดตายไหมเนี่ย
เอ้ยห้าโมงห้าสิบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยถ้าเราได้อีกคนละสิบอ่ะ
ทำไม
ก็อาจจะรอด
อาจจะรอดนะ
เหยื่อก็หมด
ไอ้เหี้ยแล้วเหยื่อกูจะหาจากไหนเนี่ย
ลงแล้ว ทำไมต้นไม้มันค่อยๆเคลื่อนมาวะ
เฮ้ยทำไมขึ้นได้อ๋อต้นต้นที่มันโดนระเบิดไง
โดนระเบิด เอ้ยเอ้ย เอ้ยขาด
อย่าทำซาวน่ากลัวสิวะกูตกใจนะเว้ย
นั่นสิ
ตัวซาวมันน่ากลัวจังวะ
ไม่มีเหยื่อ
นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
ไอ้ตรงนี้คือตรงไหน
ข้างหลังไว้ไว้อะ
ไปรู้ป่ะถ้าเราตรงไปที่ประภาครับประภาคารนั้นมันจะเป็นน้ำทะเลนะ
จริงเหรอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมาจริงแล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วเราแยกเป็นสามทางอ่ะมันจะตามใคร
มันก็จะมีสามตัว <laughs>
มันก็จะแยกร่างยังไงล่ะ หรือไม่มันก็วาร์ป <chuckles>
ไอ้นี่มันไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวก็ตามมาทีละตัววิ่งตามเหรอ
โอ้ยกูได้กูได้สิบแล้วกูได้สิบแล้วเดี๋ยวกูไปย่างปลาก่อน
ไอ้เหี้ยทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้ย ทุ่มครึ่ง มันน่าจะออกล่าแล้วมั้งเนี่ย
เออมันหมดวันตอนไหนนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมัวแต่เล่นกันไอ้เหี้ย
นักสำรวจเป็นไงอะ
ไอสเกโลไปอยู่
ไอ้เหี้ยกูวิ่งเอาปลาห้าไปใส่ก่อนดีกว่า
ตัวละบาท
เอ้ย มืด ตกใจอะไรเนี่ย
เหลืออีกสองทุ่มครึ่ง
ตัวเหี้ยอะไรมันเดินอยู่ข้างหูกู
เออ
เอ้ยเฮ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 ้ย
เอ้ยเอ้ยเออตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ยแมงมุมแมงมุมอยู่ในบ้านแมงมุมยักษ์อยู่ในบ้าน
เหี้ย
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมยักษ์อยู่ที่นี่
ไม่รู้ละ
แมงมุมยักษ์อยู่ข้างหลังเรา
ไหน
ยักษ์อยู่บนหลังคาบ้านแล้วกูจะออกจากบ้านอย่างไร
นี่ไง หันมาดูเร็ว
เออไอ้เหี้ย
มันพร้อมมันมันมันจะกินพวกเรากันหมดแล้ว
หนีก่อนเว้ย
นี่เกลุนเดโยโอ้โอ้ยฝั่งนี้ก็งู
เออเออ เออเออเออ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันวิ่งตาม เราหันไปมองมันก็หยุด
เอ้ยเอ้ยมีแมงมุมยักษ์สองตัว
ไปไปโอ้โห
ต้องหย่อนแล้วแหละหย่อนก่อน
อ้า อ้ากูโดนแดกไปเลยอ่ะ
เออเออไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้เอากูโดนเด็ก
เออเออเออมันอยู่ตรงนี้เลย แค่ไม่จ้องตามันมันมันก็จะกินเรา
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
อ๋อมันต้องจ้องมันถึงจะไม่นี่ใช่ไหม
ใช่เออ
ใครไม่ได้ใคร
<laughs> เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย
อ้อโดนแล้วโดนแล้ว
อ่าโดนแดกไปเลย
เหลือใครวะเหลือกูอะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วเพลงอย่างหลอนเลย
คนเดียว
ตามมึงจนทีที่ในบ้านโอ้
<chuckles> โอ้โห
ได้เวลาแล้วจ้า
<chuckles> โอ้เฮ้ยทำลายมันได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยตายเหรอวะเฮ้ยตายอ่ะไอเหี่ยวไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้
ด่านอะไร
แต่
โดน
ก็ไม่รู้
มีอีกตัวหนึ่งนะจ้ามันมีสองตัวนะ
แล้ว
มันตายด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเหี่ยวสองตัวเลยเหรอ
ตายตายว่ะ
อ๋อเฮียสองตัวเลย
เฮ้ยสองตัวเลยว่ะ
จ้าจ้าแต่แต่เดี๋ยวมึงจะเจอเฮียจ้ามึงไม่เก็บทีทีไว้สู้กับเมื่อกี้วะน่า
ไอ้เหี้ยแม่เหี้ยตีตัวอะไรสัส
ตัวเฮียเนี่ยมึงไม่รอด ไอ้ตัวเฮียเนี่ยมึงไม่รอด
ตัวเมื่อกี้น่าจะลองมาแล้วจุดพร้อมกัน
ไอ้นี่ไง ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันไอ้นี่
ยังไม่รู้แล้วจะมาอีกตัวเนี่ยไอ้นี่มันตัวใหญ่
ไอ้ตัว โควต้าอ้าวอ๋อโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เราเรา
โอเคตาย
ล็อบบี้
เป็นคน
<laughs>
เราเป็นคนเป็นตนตอนเริ่มเกม